คิรินยิง ทุกคนต้องช่วยกันเฮ้ย เอ้ย นิ่งๆนะ
หยุด หยุดไป ข้าวมันบัว
แค่ตะลุบ
แข่งกันลุก
อันเนี้ยมันอาจจะน่ากลัวนิดนึงอะลูกมันต้องใช้ความกล้าเมื่อกี้ความกล้าของมีดาตอนนี้ต้องเป็นความกล้าของพวกหนู
ของเด็กๆเดี๋ยวไปครับอุ้ย เอ็นคาบลูก
จ๋า มันสั้นไปไหมอะ
เดี๋ยวว่าสีแล้วครับ เดี๋ยวว่าสีครับ แค่ตะลุบ ทีมงานอะไรเนี่ยบอกคำใบ้อะไรตอนนี้ลืมไปหมดแล้วเนี่ยแล้วแต่งตัวอะไรกันมานี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย สวัสดีครับตอนนี้นะเราก็ยังอยู่กันที่ไร่ทองสมบูรณ์
แต่ว่าเราจะมีภารกิจอีกอันหนึ่ง
เลย คือเราอยากเป็นคาวบอยใช่ไหมคะ
ใน EP ที่แล้วการทรงตัวเราได้หมดแล้ว
ใช่
เราขี่ม้าเป็นแล้วแต่วันนี้เราจะมีภารกิจยิ่งใหญ่มากเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังจะเย็นแล้วคาวบอยเนี่ยจะต้องกินกับข้าวกินอาหารเพื่อที่ได้มีแรงใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราจะต้องกินกับข้าวและหาอาหารแบบคาวบอยนั่นเองคาวบอยเขาหาอาหารแบบไหน
แบบยิงปืนแบบยิงปืน
อะไรอีกอะ
ใส่เชือกด้วย
อ๋อ
เป็ด เป็ด เป็ด
โอ้
เขาจะได้มีแล้วก็เป็ด
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เป็ด ยิงปืนด้วยกินข้าวด้วย
อ๋อ
การเป็นคาวบอยที่แท้จริงเนี่ยนะเราจะต้องหาวัตถุดิบเองในป่า
อ๋อ วันนี้ภารกิจของเราก็คือหาวัตถุดิบและหลังจากที่เราหาวัตถุดิบเองได้เสร็จปุ๊บเราจะต้องล่าสัตว์ได้และเอามาทำกับข้าว
ถ้าอย่างนั้นไปหาพี่ที่สอนเราดีกว่า
สวัสดีครับ
ชื่อเก่งครับผม
ชื่อเก่ง
ตะวันครับ
คาวบอยเก่งคาวบอยตะวัน
โอ้ยอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นแส้ไว้ฝึกพวกม้าพวกอะไร
โอ้แส้ฝึกม้าแล้วเนี่ยครับ
มันเป็นบ่วงบาท
บ่วงบาททำเป็นไหมเด็กใช้แส้เป็นไหม เฮ้ยดาก็ทำเป็นดูวิธีคาวบอยที่ถูกต้อง
อะไรอ่ะ
นี่นะฮะ นี่เราจะหมุนอย่างนี้ครับหมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ แล้วก็ต้องเข้า เอเดนมาเร็วเอเดนมานี่เร็วมาเดี๋ยวนะมาถ่ายกันต่อมาลูก
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่ถ่ายกันต่อ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่เล่นแล้วมา
ยากมากทำไม่เป็นต้องให้คุณครูเขาฝึกเราก่อนตอนนี้ทำไม่เป็น อุ้ย เฮ้ย เป็นวงกลมเลยอะ
ทักษะนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้เวลาคนพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ปีที่แล้วเขาขายชาชักปีที่แล้วเขาขายชาชัก
แล้วเวลาเจออาหารเราต้องทำไงคะเจออาหาร
ยังไม่เจอยังไม่เจอเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจับตัวเองจับตัวเองจับตัวเองอันนี้คือวิชาจับตัวเอง แล้วออกมาอีกแล้วเข้าออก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  เดี๋ยว มดแดงมดแดง นี่พี่คนต่อไปเขามีแส้อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
เดี๋ยวไม่ได้โดน
โอ้โอ้ พอแล้วครับพี่
วิชาแส้นี่คือเอาไว้ฟาดกับสัตว์เหรอคะ
ฝึกม้า
นี่พี่ฝึกม้าด้วยเหรอโอ้โห
ฝึกม้านะฮะแต่ว่าวันนี้ยังไงนะฮะพี่
ให้คาบดอกกุหลาบ
คาบดอกกุหลาบแล้วตัดดอกกุหลาบโอเคอาคิรินไปคาบคิรินไปคาบคิรินไปคาบ
ไม่เอาอ่ะไม่ไหวอะกลัว
มันเป็นเคสของคาวบอยมันจะต้องมี cowgirl
ไม่งั้นมันมีเสียสละให้ไนร่าเหรอลูกเอ้ยมาลูกครั้งหนึ่งในชีวิตนะลูกไปลองเถอะ เอาไหมสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อ้าว พี่เขาให้ฮัลโหลอ่ะคิรินจะยอมให้มามีหรือคิรินจะเป็นลูกผู้ชายทำแทน
ลูกผู้ชายทำแทนลูกผู้ชายทำแทนลูกผู้ชายทำแทน
โอ้ ลูกผู้ชายทำแทนพี่เขาบอกว่าเขามั่นใจมากคิรินไม่ต้องกลัวเมื่อเช้าเนี้ยเขาฝึกมาเยอะแล้ว
เมื่อเช้า
นี่เขาซื้อดอกกุหลาบมาแบบ20 บาทเขามีงบอยู่40ใช้ไปแล้วอันหนึ่ง
นี่ทำเพื่อมันมีเลยเหรอครับ
โอเคครับลูกผู้ชายมากแต่ลูกต้องอยู่นิ่งๆนะลูก
นิ่งๆนะห้ามกระดุกกระดิกไปไหน
อย่ากระดุก
อย่ากระดุกกระดิก อย่ากระดุกกระดิกมองมามีไว้ เฮ้ย นิ่งๆนะ
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
ผ่านแล้ว
สุดยอดลูก
กลัวไหมคิริน
ตอนแรกก็ดูสีเสียวแต่ตอนหันแล้วว่าแบบโอ้
เร็วมากไหม
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
อยากให้ใครลอง
เอเดน
นี่นะเราจะไหว้นะโดยกุหลาบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราไหว้กุหลาบนี้เราใช้กุหลาบนี้ไม่ได้เราวางไว้อย่างนี้ เอเดนคาบลูก
จ๋า
ล้อเล่นนี่ อย่าตกใจ นิ่งๆนะ
วัดแซ่แล้วเดี๋ยวอยู่นิ่งๆนิ่งๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ่านไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เวลาต่อครับ
จับแบบนี้ไว้ นิ่ง
นิ่ง
นิ่งไม่ไหวอะ
นิ่ง
นิ่ง นิ่งนิ่งเนล่านิ่งนิ่งเอ้ยเนล่านิ่งนิ่งเนล่า ได้แล้วได้แล้วลูกได้แล้วเก่งมากเอากลับไว้
นิ่งยืนตรง
ยืนตรง
อย่ามองสิ
อย่ามอง อย่ามอง ไปแล้ว ไปแล้ว
แม่ทำได้แล้ว
เก่งมากเลยลูกแม่ทุกคนได้ความกล้าจากแม่ได้ความกล้าจากแม่ได้ความกล้าจากแม่ไม่เอาอ่ะไม่ไหวอะกลัว
มามีอะไรยัง
อะอะไรต่อนะทีมงาน
เรียนรู้จากพี่เขาแล้วว่าพี่เขาทำแบบไหนเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปถามพี่เขาดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีล่าสัตว์แบบง่ายกว่านี้เนี่ยมันทำแบบไหนและพี่เขาสอนเราได้ไหมโอเคไหมและจะบอกว่าภารกิจนี้เนี่ยนะเราจะได้ดาวกันด้วยใครอยากได้ดาวยกมือขึ้นเย้ อ้าวถ้าอย่างนั้นพวกเราไปทำภารกิจเลย นี่ถ้าพี่เขาเริ่มต้นจากการทำอย่างนี้ก่อนคาบกุหลาบนะบอกเลย
ไม่คาบไม่คาบไม่คาบ อันนี้คือจะแบบว่ายากเกินไปไงอย่าว่าแต่เด็กๆเลยมีดาก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นทีมงานของเราเนี่ยได้เตรียมอุปกรณ์มาให้เด็กๆแล้วเป็นอุปกรณ์ที่เด็กๆเนี่ยคุ้นเคยเป็นอย่างดี
คืออะไรคะ อ๋อเดี๋ยวขอบคุณพี่เขาก่อนพี่เขาต้องไปหาอาหารแล้วเนี่ยเริ่มดึกแล้ว
ใช่ใช่ใช่อาหารให้ลูกเมียเขาขอบคุณครับโอ้ทั้งพี่ตะวันกับพี่เก่งเลยนะครับของไร่ทองสมบูรณ์นะตอนนี้นะเด็กๆก็เลือกปืนกันเรียบร้อยเอเดนเลือกกันไหนครับ
อันนี้
ไนร่าไหนคะ ปืนเล็กนะคะคิรินครับปืนนี้นะส่วนดาดานะฮะ
นี่เอาปืนเล็กเหมือนกัน
จริงๆอยากได้ปืนเล็กจังเลยแต่เอาปืนนี้ดีกว่า
พี่เขาให้ลูกกระสุนเรามาคนละ5ดอกบอกเลยว่าเราต้องการทีมเวิร์กต้องการให้กระป๋องลงแค่กระป๋องเดียว
โอ้
คือมี50 15 20 25 25ดอกแต่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้กระป๋องเดียวลงแล้วเราก็จะได้ดาวเพิ่มกลับบ้าน
โอเคไม่น่ายากแต่วันนี้เรายิงนอกบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบสมจริงเลยมีทั้งลมเข้ามาเกี่ยวข้อง มีทั้งระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง
25 ดอกได้หรือไม่ได้คะ
ได้ยิงปืนนี้แล้วก็ยังได้เลย
ตะกี้ในไลฟ์ยิงอะไรมานะคะ
ได้เป็ด
โอ้ซ้อมมาแล้วใช่ไหมล่ะ
แสดงว่าง่าย
ง่ายอ่ะ
วันนี้เราทำได้
โอ้ยยิงขึ้นฟ้า
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเปี้ยง
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวตัว
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเปี้ยง
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า อ๋อ เห็นไหมล่ะบอกเลยว่าผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ยพร้อมมากอ่ะหยิบกระสุนไปคนละ 5 ดอกคนแรกคือ
อ่ะ มา
ไนล่า
โอเคของเด็กนะคะต้องอยู่เหนือหญ้าขึ้นมานิดหนึ่งนี่นะกระป๋องอยู่นี่นะล่านะเราต้องยิงให้ได้เรามี5
โอเค
อันขอ อะไรนะปวดฉี่ปวดฉี่
ยังไม่
อ่ะถ้าอย่างนั้นไนล่าไปฉี่ก่อน
ไปฉี่ก่อน ขอเปลี่ยนผู้เข้าแข่งขันกระทันหัน
คิริน
เปลี่ยนไปคิรินก่อนอ่ะตรงหญ้าตรงหญ้าใกล้ๆเลย
มา
โอ้ของคิรินแค่นี้ได้ของคิรินแค่นี้ได้
เอ้ยใกล้ๆเลย
อย่าเพิ่งโม้
เมื่อก่อนนั้นลินเคยเลี้ยงนกได้ยิงเลย
เหรอ
ตกแล้ว
นี่ได้ใครมาเนี่ยพี่ทิศใช่ไหม
ดอกที่หนึ่งพร้อม
Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah.
เฮ้ย
ไหนไหมเมื่อกี้ที่โม้ไว้อยู่ไหน
ไหน เอเดคิรินนะเคยแบบยิงนกอะแบบยืนอยู่ตรงนี้ได้เลยนะ
ไป
ว้ายไม่โดนเลยคิริน อีกลูกสุดท้าย ว้าย
หนักกว่าเดิมอีกลูก
เล็งไปไหนนะ
ขนาดลินยิงตรงนี้มันขึ้นนู่น ขอโอกาสหนึ่งครั้ง
มันเกมเป็นเกม
เอางี้ มามีเสียสละให้หนู1 อันมามีจะได้ยิงแค่4
เอาให้โดนเล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆมองดีๆเฮ้ย
เราส่งต่อพลังนี้ให้กับเอเดน
ส่งต่อพลัง เอเดนต่อเราเอาสตาร์ไปแลกของ
ถ้าเอเดนไม่ได้เราก็ไม่ได้เหมือนกันไงมันเป็นทีมเวิร์ก
ใช่
เราตั้งใจฟังเขาก่อน
เดี๋ยวว่าจะหนูมีเดี๋ยวว่าจะหนูมี
<laughs> เดี๋ยวก่อนดิ
ทำไม่ได้ยิงดีๆเล็งในนี้ถ้า เห็นตรงนี้ไหม เห็นตรงที่มันเป็นอย่างนี้ไหมยิงให้โดน
โอเค
เก่งนะเก่งนะเก่งนะ
คิรินคิริน คิริน
ไม่ต้องไปจับให้น้องหรอกเพราะตะกี้นี้เราก็ไม่ได้โดนอะไรเลยหรอก
คิริน ลูกที่หนึ่งอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเล็งไว้ก่อนนะ
ได้แล้ว
ได้แล้วโอเคไป
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
สูงอีกนิด
สูงขึ้นมาอีกนิดนึงเก้าอี้มาลูกที่สอง
โอ้ยนิดเดียว
แล้วใกล้แล้วเอเดนเออเออเอเดนเออเอเดนเออเอเดนเออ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 ลูกที่สาม
โอ้ย
เอเดนต้องสูงขึ้นอีกนิดนึง
เฮ้ย ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ยเฉียดนิดเดียวอันนี้คือลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้าย
ลูกที่5แล้วตึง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 ต้องปรองปรองปองปองโอ้ยไม่โดนนิดเดียวเองตอนนี้ตาไนล่าแล้ว
เราหายไปแล้วทั้งหมด
11 ดอกไนล่า ปืนสั้นใช่ไหมครับ
สูงหน้าน้อง
ได้
เอาดิเอาดิลูกที่หนึ่ง
ลูก
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
มันแข็งเอานี่ไหม
ลูกที่หนึ่ง
ยิงไม่ได้
นิ้วไนล่าไม่มีแรง
งั้นถืองั้นกดสองมือ
สองมือเล็งก่อน
หนึ่ง
โอ้ย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะ โอ้ย มันออกไปด้านนู้นเยอะลูก
ลูกมันเล็งวัวตรงนั้นน่ะลูก
อ่ะตามใจพี่ล่าอ่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนิดเดียวเองอะพี่ล่า นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรยังเหลือมีมีกับดาดาย
ภารกิจเราทำไมมันยากจังเลย
ยากมาก
ตอนแรกก็ว่าโอ้ยกระป๋องเดียวง่ายตาย
ใช่
มา
มามี
ตามมามีใช่ไหม
What a vibes! What a vibes!
มามีสู้สู้มามีสู้ตายมามีไว้ลาย
สู้ตายสู้สู้สู้
ไม่มันโดนนิ้วตัวเองมันโดนนิ้วตัวเอง
มีมีสู้สู้อ่ะมามีสู้โอ้ย
เมื่อกี้เกือบแล้วนะ
โอ้ย
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
เด็กๆขาจะบอกว่าความหวังสุดท้ายอยู่ที่ดาดาแล้ว
เด็กๆคิดว่าดาจะทำได้ไหม5 ลูก
ดาคือความหวังหมู่บ้านดาทำได้เพื่อลูกดาต้องทำได้ โอ้ยดา โดนจะไม่หล่น
โอ้กระป๋องอย่างหนักมีนมเปล่าก็ไม่รู้น่ะ ลองเปลี่ยนกระบอกเปลี่ยนกระบอกดู
เลยกี่ดอกเนี่ย
เหลือ2 ดอกทุกคนเราต้องช่วยกันมามีมานี่ทุกคนจับมือมามีไว้เร็วต่อแถวกันจับมือมามีดึงกันเอาไว้ได้จะไปแล้วนะทุกคนต้องช่วยกันเฮ้อ เฮ้อ เย้ เราทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ขอดาวมาเลยขอดาว
ดาวมาเลยเบิกดาวคนละดาว
ทีมงานบอกไว้ว่าขาห้ามเลยไม่เลย
ไม่เลย
ขาเลยตรงไหน
ไม่เลย
ได้สามนะ
ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าวิธีที่ดีที่สุดของการหาอาหารน่ะคือทีมเวิร์กถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเราต้องทีมเวิร์กกันต่อตอนนี้กำลังจะมืดแล้วเดี๋ยวผู้ชายจะไปล่าสัตว์ส่วนผู้หญิงตั้งแคมป์โอเคไหม
ถูก ได้
โอเคพร้อมไหม
มามีคิดว่าผู้ชายน่าจะไปล่าสัตว์อยู่เดี๋ยวเขาจะเอาอาหารมาให้เราเราตั้งเตาดีไหม โอเคนะ
ฉันจะคูไปบินอยู่
นกฮูกดาดาเห็นสัตว์อยู่ตรงนู้น หุย กระดิ่งสั่น
มีตัวอะไรตรงนั้น
ใครจะไป
เล่น
เอเดนลอง เอาแล้ว เอาแล้ว
โหจะมืดแล้วอ่ะพี่ล่า
เขายังหาสัตว์ไม่เจอนะเนี่ย
นาดาคิรินกับเอเดนน่าจะหาอะไรมาได้
ไม่รู้
ไก่ได้ไหมลูก
เดนเห็นสัตว์ไหมเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะยิงเลยเดน โอ้ย โดนแล้วเขายังไม่เป็นอะไรคิรินยิง โอ้ เอา
ยิงจอนทำไม
จอนนี่เองโอ้โถเราก็นึกว่าเป็นสัตว์ป่า
ไม่เป็นไรเราเขาแคมปิ้งอยู่ตรงนู้นเราไปกินข้าวกันไหม
โอเค
ไปเห็นสัตว์ โดนแล้วมันสลบแล้วนี่ใช่ไหมที่พี่เขาสอนอย่างนี้เปล่า เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กช่วยดึงหน่อย
โอ้ยจริงๆเลย
โอ้ย โอ้ยเราจะไหวไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ โอ้ ได้แล้วแล้วสัตว์ป่าที่เราได้คือหมูป่า นี่กับอกไก่ป่ารู้ไหมเวลาเรากินของคาวเนี่ยมันไม่พอนะเด็กรู้ไหมได้เห็นอีกอย่างหนึ่งอยู่ตรงนู้นเราวิ่งไปเอากันดีกว่า เอาอันนี้ใครจะเป็นคนโยนบ่วง
เอเดน
โอเคเอเดนโยนบ่วงนะ1 2ไปโห โหได้แล้ว เอาทุกคนเร็วโอ้ยตัวนี้แรงมาก เฮ้อดึงมา โอ้ยได้มาแล้ว
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เต่า
แตงโม แตงโม ผลไม้
โอเคพวกเราไป
ได้อะไรมาจับอะไรมาไอเดนน่ะ
จับหมู
หมูป่าเหรอฮะ
มัน ของจริง
รู้ของจริงไหนตัวมันหัวมันอยู่ไหน
ก็หั่นมันลงไง
อ๋อหั่นมันแล้วโถ
ไม่ใช่ ตอนที่เรายิงอะตอนที่มันหมดสติแล้วเราไปฉีกเอา ตอนนั้นอะเราพลาดไปโดนเพื่อนเรา
เพื่อนคือใคร
จอน
จอนเหรอ
แต่ว่าในร้านนึกว่าไปซื้อจากตลาด
แล้วเดี๋ยวนะคือไม่ได้อะไรมาเลยเหรอไอเดน
ไม่ได้
ได้
แตงโม
ลูกเข้าไปในป่าแต่นะจับแตงโมมาได้เหรอ
ลองดีดู สุกำลังดีเลย
สุกกำลังดีพรสวรรค์ที่สุดมันมีภูมิใจที่สุดเลยลูก
จอนมาแล้ว
อ้าวจอน
จอนนะจอนโถพี่จอนพี่จอนเดี๋ยวคืนนี้จะมานอนเต็นท์กับกินบาร์บีคิวกับพวกเราไหมพี่จอน
กินด้วยจอนหิว
โอเค
กินด้วยจอนหิวโอเค
ถ้างั้นเด็กๆพาพี่จอนเข้าไปนอนในเต็นท์เราก่อนเดี๋ยวมีกับร้านทำกับข้าวไป
หัวจอนติด
ลูกไปช่วยจอนหน่อยไป จบไปแล้ว2วันที่ไร่ทองสมบูรณ์บอกเลยได้มาแล้ว3ดาวครั้งหน้าจะมีดาวให้เราเก็บอีกแต่ไม่รู้ทีมงานจะให้เราทำอะไรแต่ขอพักก่อนนะวันนี้เหนื่อยมากเลยกุมารTravelไปก่อนนะ
มีได้ครับต้องถอดรองเท้าไหม
ไม่ต้องถอดรองเท้าไม่เป็นไรบอกพี่บ๊ายบายไปแล้ว
บ๊ายบายไปแล้ว ต้นเราจะนอนยังไงหัวต้นใหญ่มาก
หยุด หยุดไป
ข้าวมันบัว
แค่ตะลุบ
แข่งกันลุก
อันนี้มันอาจจะน่ากลัวนิดนึงอะลูกมันต้องใช้ความกล้าเมื่อกี้ความกล้าของมีดาตอนนี้ต้องเป็นความกล้าของ
เด็กๆเดี๋ยวไปครับ